ครับสวัสดีครับศิวโรจน์จิตนิยมครับ ในฐานะที่เป็นแกนนำครอบครัวพลังบวกภายใต้ประธานชมรมอสมจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสรับโครงการครอบครัวคุณธรรมพลังบวก เข้ามาบริหารจัดการในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ศูนย์คุณธรรมกับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้กรุณาคิดเรื่องนี้ เมื่อเมื่อเราเป็นอาสาสมัครเราจึงมีโอกาสได้ทำเรื่องนี้กับการเป็นแกนนำครอบครัวคุณธรรมพลังบวกหรือที่เราใช้ชื่อง่ายๆว่าครูกอ เราก็มาคิดที่จังหวัดกาญจนบุรีเราต้องทำยังไงบ้างประการแรกเราได้แล้ว เราได้แกนนำครอบครัวพลังบวกหรือครูกอเนี่ยรวมแล้วห้าสิบกว่าคนก็ไปสร้างความเข้าใจไปสร้างการรับรู้กับประชาชนในเขตพื้นที่ ไปดูซิว่าครอบครัวที่ไม่ปกติมีไหม ที่มีความขัดแย้งมีไหมเราจะไปช่วยเขาให้เขารักกันได้ยังไงจะต้องใช้คำพูดยังไงจะต้องใช้กระบวนการยังไงจะค้นหาได้ยังไงกลับประการต่อมาครอบครัวที่เขาดีอยู่แล้ว เราจะยกย่องชื่นชมเชิดชูได้ยังไง ซึ่งกระบวนการวันนี้เราเราได้ละ ดังนั้นต่อไปเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราจะดำเนินการ ก็คือเราจะจัดงานตลาดนัดเนี่ยตลาดนัดความรู้แกนนำ ครอบครัวคุณธรรมต้องมีความรู้ด้วย ครอบครัวเองก็ต้องมีความรู้ด้วยมีความรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจะทำยังไงพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย จะมีความรักอยู่ อยู่ด้วยกันได้ยังไง ในตลาดนัดความรักเราจะมีความรักอยู่ได้ยังไง จะให้รักกันต้องพูดยังไงจะสื่อสารทางกายทางใจทางสายตายังไง เราจะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับครอบครัวตัวอย่างนะครับ คำว่าครอบครัวตัวอย่างของครอบครัวพลังบวก ไม่จำเป็นต้องดีเลิศประเสริฐศรี แต่ขอให้ครอบครัวคุณ ไม่มีความขัดแย้งไม่ใช้ความรุนแรง ให้ดูแลกัน เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆได้ได้ดำเนินการตาม
สวัสดีครับ ผมสุรินทร์ ตำหนิงามเนาะ ในฐานะผู้ประสานงานครอบครัวพลังบวกนะครับ วันนี้เองเนี่ยกิจกรรมที่นำมาเสนอเนี่ยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ ร่วมกับศูนย์คุณธรรมและก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒนะครับในการจัดทำค่าย เราวันนี้เราเลือกต้นแบบ ครอบครัวเนี่ยนะครับขึ้นมาสี่ครอบครัวต่อหนึ่งชุมชนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเนาะในเรื่องของ คุณภาพของครอบครัวเป้าหมายที่เราวางกันไว้เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาในการขับเคลื่อนเนี่ยปีละสิบพื้นที่อันนี้คือเป้าหมายหลักๆเนาะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยก็เห็นความสำคัญก็บอกว่าถ้างั้นอาจจะใช้ใช้งบประมาณในส่วนของจังหวัดเนี่ยในการช่วยขับเคลื่อนก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของพวกเราที่เป็นภาคประชาสังคมภาคชุมชนเองเนี่ยเราก็มองว่าเราอาจจะไม่ได้รองบประมาณแต่เราจะขยับร่วมกัน
สวัสดีค่ะ ปุ้ยชื่อทองสุขพุ่มสงวนนะคะ เป็นประธานสหกรณ์บริการชาวดินจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ทำเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับคนจนเมืองค่ะ ค่ะที่เรามาเป็นครูกอเนี่ยก็เกิดจากทางพี่สุรินทร์เนี่ยได้บอกว่าเออมันมีโครงการหนึ่งที่ชื่อว่าโครงการครอบครัวคุณธรรมพลังบวกนะคะ โดยที่จะมีการอบรมครูกอพอเราเข้าไปสัมผัสนะคะ จากการอบรมเนี่ยค่ะเราได้รู้ถึงหลักการนะคะ เหตุผลแล้วก็วิธีการนะคะ แล้วเราสามารถที่ว่าจะปรับเปลี่ยนได้อย่างไรนะคะ จากที่คุณหมอเดลหรือว่าอาจารย์สมปรารถนาหรือพี่ๆนะคะ ทุกท่านได้อบรมนะคะ หรือรวมถึงเป็นการยกเคสตัวอย่างอะค่ะให้รับฟังค่ะ พอหลังจากเราได้รับการอบรมแล้วเนี่ยเราก็มาปฏิบัติอันดับแรกเลยค่ะ ปฏิบัติกับครอบครัวตัวเอง เช่น การใช้ภาษาที่สุภาพขึ้น หรือการตรงไปตรงมานะคะ กับ คนในครอบครัวเรานะคะ พอเรามาใช้ในครอบครัวตัวเองเสร็จเนี้ยเราก็มาใช้ในชุมชนเกิดเป็นพลังบวกในระดับชุมชนในการดูแลกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชยาพัฒน์จำปาทองค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปุณิสาสังเพชร ชื่อเล่นชื่อไอรีนค่ะ
กิจกรรมที่เข้าร่วมที่ได้รับจากการเข้าค่ายนะคะ ก็คือก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือหน้าที่สอนให้รู้จักหน้าที่ของตนเอง พ่อแม่ก็มีหน้าที่ของตัวเอง ลูกก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็เราก็ต้องปรับอารมณ์ที่จะใช้กับลูก เหมือนที่เคยได้เรียนว่าเออ ปลอบก่อนสอนทีหลังอ่าตรงนี้ก็คือนำมาใช้กับลูกจริงๆ ก็คือเราก็ต้องลดอารมณ์ของเราในถ้าลูกได้ทำผิดหรืออะไรเราก็ต้องค่อยๆสอนลูก นิ่งขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ
ใจดีขึ้นค่ะ เพราะว่าปกติคุณแม่ใจร้ายค่ะ ไม่ดุแล้วค่ะ
เดิมเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน เราก็ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ให้ มากขึ้น อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือลดอารมณ์ร้อนลงอ่าแล้วก็ช่วงช่วงวัยนี้อะค่ะ เด็กๆก็จะอยู่กับ อินเทอร์เน็ต เราก็พยายามที่จะสอนเขาว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ความสนุกสนานเพลิดเพลินก็ดูได้ แต่ก็คือให้ลดน้อยลง ค่ะ